เนย ปภาดาประกาศข่าวดีท้องแล้ว วาเลนไทน์แรกที่ไม่ได้มีเพียงแค่เราสองคน ประกาศข่าวดีต้อนรับวันวาเลนไทน์สำหรับนางเอกสาวสวยเนย ปภาดาที่ได้ตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ควงแฟนหนุ่มนอกวงการดีกรีด็อกเตอร์ภาสกร สกลสัตยาธรเข้าพิธีมงคลสมรสไปแล้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ปีนี้หวานชุ่มฉ่ำหัวใจเพราะไม่ได้มีกันแค่สองคนแต่กำลังจะมีอีกหนึ่งชีวิตเข้ามาร่วมเป็นสีสันครอบครัวทั้งนี้เนยได้โพสต์รูปภาพโรแมนติกริมชายทะเลพร้อมช่อดอกกุหลาบที่แฟนหนุ่มมอบให้ ด้วยโมเมนต์ที่มีความสุขใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มซึ่งก็ได้โพสต์รูปภาพพร้อมคำบรรยายสุดซึ้งว่าวาเลนไทน์แรกที่ไม่ได้มีแค่เราสองคนจากนี้จะมีอีกหนึ่งหัวใจเข้ามาเติมเต็มคำว่าครอบครัวให้สมบูรณ์ Happy Valentine's Day ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกันนะคะท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับมากมายต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับข่าวดีในครั้งนี้อย่างล้นหลามขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ